มีคนแอบงอนคุณอยู่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่แอบงอนคุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร ใครที่แอบงอนคุณอยู่ในตอนนี้ขอไพ่บอกที คนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก คนราศีธนู คนราศีมีนนะคะ คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลม ราศีธนู เป็นคนใจเย็น เป็นคนอ่อนหวาน ค่อยเป็นค่อยไป แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ นิ่งๆเงียบๆนะคะ เป็นคนที่มีความประหม่า มีความไม่กล้า มีเพื่อนน้อย ให้ใจไว้ใจเชื่อใจใครค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ถ้าได้ไว้ใจเชื่อใจใครก็ค่อนข้างจะสนิทสนมแล้วก็เล่าทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง อาจจะเป็นคนที่กลัว คิดมาก คิดเยอะนะคะ ในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นคนที่ระมัดระวังมากๆ อาจจะเพราะเคยเจ็บปวดเคยเสียใจมาก่อน ก็เลยไม่อยากจะยุ่งกับใคร ไม่อยากมีปัญหากับใคร ไม่อยากจะผิดใจกับใครด้วยนะคะ คบกันกับเพื่อนไม่กี่คน เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานที่ไว้ใจเชื่อใจกัน นอกนั้นก็คือไม่ไปไหนไม่สุงสิงกับใครเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่แอบงอนคุณอยู่เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่แอบงอนคุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร The Magician นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร เด็กถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สองเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ หัวไวคิดไว ทันคนอื่นนะคะ เด็ดขาดกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่มีลูกล่อลูกชนมากๆ คิดทันคนอื่นมากๆ ลูกเล่นแพรวๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วย หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งนะคะ มีความตั้งใจ มีความขยัน มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แม้ว่าในบางครั้งบางทีจะไม่เชื่อมั่น จะไม่แน่ใจ แต่ก็เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ หรือว่าไม่ค่อยแสดงออกถึงความไม่มั่นใจให้ใครได้เห็น พลังงานค่อนข้างจะแตกต่างจากคุณเลยนะคะ คุณจะนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ค่อยแสดงออก พยายามที่จะไม่ทำตัวให้เป็นจุดเด่น ให้เป็นจุดสนใจของคนอื่น แต่เขาเหมือนกับประมาณว่าอยากจะโชว์พราวมากๆนะคะ เป็นคนที่บริหารเสน่ห์ค่อนข้างเก่งด้วยในพลังงานของเขา เรามาดูกันนะคะว่าแล้วคนคนนี้งอนคุณในเรื่องอะไรนะคะ คุณเป็นคนเก็บตัว เขาเป็นคนที่เปิดเผย คุณเป็นคนที่กังวล ประหม่า ไม่กล้า ชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆ ชอบอยู่กับคนที่รู้จักคุ้นเคยสนิทสนมเท่านั้น แต่เขาเป็นคนที่พร้อมจะรับมือกับทุกเรื่องราวเข้าสังคมได้นะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาแอบงอนคุณในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้แอบงอนคุณในเรื่องอะไร ความรัก การตกหลุมรัก มอบความรัก ความน่ารัก ความอ่อนโยนนะคะ The World นะคะ ความสำคัญ คนสำคัญ ความสุขนะคะ ความไว้ใจเชื่อใจนะคะ ความรักก็ได้นะคะ The Empress นะคะ คนรัก ความรัก อยากเป็นคนรักของคุณ หรือว่าอยากเป็นคนที่คุณรู้จัก หรืออยากเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไว้ใจวางใจนะคะ The Star ความเรียบง่าย ความสบายใจนะคะ เหมือนเป็นตัวของตัวเอง ได้เป็นตัวของตัวเอง เขาอยากให้คุณรักเขา เขาอยากให้คุณไว้ใจเชื่อใจเขา เหมือนกับที่คุณไว้ใจเชื่อใจเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของคุณนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นความรัก เป็นความรู้สึก เป็นสิ่งดีๆ เป็นความสุข เป็นความสบายใจ ไม่ว่าจะพบเจอกับเรื่องอะไร คนที่คุณจะนึกถึงเป็นคนแรก ก็คือเขา พูดให้เขาฟัง ให้เขาได้รับรู้ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ Judgment นะคะ เหมือนกับไม่มีความลับอะไรกับเขาเลย เขารู้ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใครอยู่นะคะ บุคลิกของเขาดูเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ดูเป็นคนที่บางครั้งก็ดูดุ บางครั้งก็ดูเหมือนไม่ค่อยแคร์อะไรสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจฟังในสิ่งที่คุณจะพูดหรือว่าอธิบายสักเท่าไหร่ หรือว่าบางทีก็อาจจะดูดุมากๆจนคุณไม่กล้าที่จะเปิดเผยหรือว่าพูดคุยอะไรด้วย ไม่อยากจะโดนดุ ไม่อยากจะโดนตำหนินะคะ คุณจะเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าอยู่แล้วนะคะ เขาจะเป็นคนที่เก่งมากๆในสายตาคุณ เหมือนกับว่าเรื่องไหนก็รับมือได้ เรื่องไหนก็แก้ไขได้ เรื่องไหนก็ดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับเขามากๆ คุณก็เลยไม่อยากจะเซ้าซี้หรือว่าบอกกับเขาทุกเรื่องราว ไม่อยากให้เขา รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนที่เซนซิทีฟมากเกินไป คุณก็เลยเลือกที่จะไม่บอกเขา พูดคุยกับเพื่อนสนิทกับคนที่คุณสนิทด้วยนะคะ แล้วก็เลือกที่จะไม่บอกกับเขา เขานั่นเองนะคะ คือคนที่แอบงอนคุณอยู่ เพราะว่าเขาอยากให้คุณอ้อนเขา ง้อเขา เห็นเขาเป็นคนรัก เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัย รู้สึก comfortable มากๆ เวลาที่อยู่กับเขาได้เป็นตัวของตัวเอง อยากบอกอะไรได้บอก อยากพูดอะไรได้พูด ไม่มีอะไรที่ปิดบังเขา บอกกับเขาทุกเรื่องราว มีอะไรพูดให้เขาฟังเป็นคนแรก อยากเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณนั่นเอง หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากกวนเขา ไม่อยากรบกวนเขา หรือไม่อยากจะบอกแล้วโดนตำหนิโดนดุนะคะ คุณเลือกที่จะบอกกับเพื่อนคุณมากกว่า เพื่อนที่คุณสนิทหรือว่าครอบครัวมากกว่าเขานั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้งอนคุณอยู่ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วเวลาที่คุณมีปัญหาอะไร หรือว่าอยากพูดอยากคุยอยากระบายกับใคร เขาไม่ใช่คนแรกที่คุณนึกถึงนั่นเองนะคะ